โย่ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องลุงแจ็คพากินนะฮะ อี พี สองของนครนายก อันนี้คือของดีอีกอย่างหนึ่งของที่นี่
คืออะไร
มันคือ
อันนี้
กีบมัว
ช่อตีนวัวเปล่า
ช่อตีนใช่ไหมฮะ
เขาเรียกช่อตีน
อันนี้เราเผาแล้ว เดี๋ยวต้องเอามาขูดแล้วก็ต้มอีกทีหนึ่ง มาดูกันครับ นี่ อันนี้คือหนังเลย ที่เรามาทำกลองกันนั่นแหละฮะ
อืม
อยากให้ได้กลิ่นเหลือเกิน มันเป็นกลิ่นไหม้หอมมาก ส่วนนี้คือ หน้ากาก เอ
อ๋อ
อโอเค นี่ครับ นี่มาดู อันนี้คือแดดเดียวที่ทำไว้แล้ว นี่ฮะ
เยส
อันนี้เป็นวัวตัวเล็กนะ เป็นน่าจะเป็นลูกวัวแหละครับ นี่ดูสังเกต ซี่โครงเห็นไหมฮะ เป็นซี่โครงอ่อนด้วย
อืม
อ่าโอเค อยากเดี๋ยวอยากจะพามาแนะนำสวนเราหน่อย
ห้ามขโมยกินเนื้อผมนะ
นู่นเพชฌฆาตของเราอยู่ตรงนู้นฮะ พี่พ่อครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คือ วัวไซส์ไหนอะพี่
ควาย
ควายเหรอฮะ
ครับ
ตายแล้วคุณแนะนำผิดแล้วอะ
ควาย สามเดือน
สามเดือนเหรอพี่
ถูกเลยหนังควาย
ครับ
เกิดอะไรขึ้นกับมันอ่ะ
มันแม่มัน ไม่ไม่คลอดลูกน้องมันออกจากท้องอ่ะ
อ๋อฮะ
แล้วทีนี้มันก็ไม่ พี่มันแม่มันไม่ให้กินนม
อ๋อ
มันก็เลย
ก็เลยขาดใจตาย
ครับ
กัดลิ้นตายเลยบอก
มันไม่กินนมก็ เขาก็เลยฆ่ามัน
อ๋อเราเลยกินมันแทน โอเค ของดีฮะ มาไหนๆก็มาสวนแล้ว เดี๋ยวผมจะมาทัวร์บ้านนครนายก บ้านสวนเจเจกันหน่อยนะ โอเค ตามมาฮะทุกคน โยโอเค ตัวนี้ในส่วนของบ้านสวนเราก็จะมีเรียกว่าเป็นเกษตรครบวงจรเลยนะครับ ก็จะมีทั้งเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเอง มีบ่อปลา แล้วก็สารพัดสวนต้นไม้เลยแทบจะไม่ต้องซื้ออะไรกินเลย ยกตัวอย่างไก่ของเราเป็นไก่บ้านนะมาดูกัน เจด้าครับ เจด้าตั้งชื่อไก่ให้หน่อย ชื่ออะไรบ้างอ่ะ
ชื่อว่าตุ๊กไก่
ไก่สายพันธุ์อะไรคะ
กูกู
อันนี้เป็นเจ้าของฟาร์ม น้องเจด้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อ่าฮะ ตัวไหนชื่ออะไรบ้างคะลูก
ไม่หาพี่บาเบลกันดีกว่า
อ้าว
ไก่พวกนี้ก็มีทั้ง import จากที่นี่นะครับจากนครนายกเอง แล้วก็จากที่นำมาจากภาคใต้ จากสุราษฎร์ก็มี นี่เป็นไก่ของพ่อชายก็มีนะปนๆกันมา
แล้วไก่คนนี้ล่ะ
ตรงนี้ชื่อไก่อะไรครับ
ไก่ด้า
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 และนี่ไก่อะไร ไม่บอก
<laughs> เอามาดูบ้านสวนกัน บันไดยังได้แค่สามขั้นสี่ขั้นเองอะพี่เอ๋งยังขึ้นไม่ได้เลย
ครับ นับบูไก่แล้ว
พี่เจ๋ง
ไอ
ครับร้อนนะครับ
เจเดนอ่า รีวิวบ้านนครนายกหน่อยครับคุณเจเดนครับ
สวัสดีครับผมเจเดนครับผม
สวัสดีครับ
บ้านผมยังไม่เสร็จเลยครับผม
<laughs> น้ำมูกไหล
น้ำมูกไหลแล้วครับเดี๋ยวจะน้ำมูกก่อนครับ
ยัง
ถ่ายแล้วเนี่ยบันไดยังไม่เสร็จเลย
บันไดยังไม่เสร็จเลย เป็นบันไดเวียนก็บันไดจะไม่ได้อยู่ในตัวบ้านออกมาอยู่ข้างนอกก็เวียนขึ้นทางนี้ แล้วก็ไปกินเหล้ากันข้างบนแล้วก็เมาแล้วก็โดดลงมา
อืม
ไม่ต้องใช้บันไดเลย
พูลวิลล่า
ใช่ใช่เหมือนพูลวิลล่า อย่างเท่ อยาก
เมื่อก่อนยังเป็นที่นาเนาะแถวนี้เนาะ
ไอพี่จีเอาอะไรมา
เอา ขนมค่ะ แล้วก็เอาจาน เอาช้อนมานะคะ มากินส้มตำกันนะคะ
อ่าบรรยากาศบ้านสวนเป็นไงบ้างครับ
อันนี้คือรปภฮะ
<laughs>
คือคุณอ่าน จริงๆเราก็อยากพาทัวร์ให้ทั่วนะแต่ว่ามันร้อนมากเลยทุกคน
ร้อนมาก
ไว้เดี๋ยวไปเที่ยวต่อกันดีกว่าไหมพี่เก่งอยากไปเที่ยวไหนต่อ
มีอะไรให้เที่ยวบ้างนครนายก
โอ้แถวนี้เหรอแถวนี้ก็มีสนามยิงปืนจปรมี zipline โหนแล้วก็มี เอ ที วี มียิงธนูเยอะแยะไปหมดเลย ไปไหม
ไปดิมีเวลาปะล่ะ
เหลือเฟือตอนนี้เพิ่งบ่ายโมงเดี๋ยวเจอกันจปรดีกว่าไปไอ้เป็นเจอกัน
โอเค ครับ
โย่